สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสุ่มท่า biker กันนะ มันเป็นท่าของคอบบ้านะ แต่ว่าชื่อของมันคือท่า biker นะครับ เดอะไบเกอร์ มันเป็นท่าที่แบบว่าผมชอบนะเอาจริง เพราะว่าท่านี้มันสามารถหลบกระสุนได้นะ แล้วเวลาทำคลิปไฮไลท์ Free Fire อ่ะมันก็โคตรสวยเลยเพราะว่าแบบเหมือนเรา warp หายไปครับ
Wow.
แล้วท่านี้ก็เป็นแบบถ้าผมไม่รู้ว่าจะกลับมาอีกไหมเพราะว่านี่มันเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็นกลับมาเนี่ย แล้วผมจะมาลองสุ่มกันนะครับ ไปดูกันเลย เอาล่ะครับ อันดับแรกผมก็จะเปลี่ยนเป็นอาดัมนะ แล้วก็เอา skill ออกให้หมดนะ ตามจริงมันชื่อว่าไพมิดนะ แต่ว่าผมก็เรียกอาดัมอ่ะดีละ เพราะว่าเรียกง่ายดี ผมก็ skill ออกนะครับ แล้วก็จะไปเล่นเกมหนึ่งเกมนะครับ ในโหมดหมาป่า ก็ลองไปใช้ได้นะ ก็แค่ห้าสิบห้าสิบครับ ก็อย่าไปหวังอะไรเยอะนะทุกคน เอาล่ะทุกคนเราก็จะลองสุ่มเลยนะ เอาล่ะครับ จัดไปนะครับ อันดับแรก หนึ่งร้อยห้าสิบเพชร มาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะ แบบถ้าได้คูณห้านี่ดีเลยนะทุกคน โหดูดิ คูณห้ามาหน่อย บางทีอะ โอ้โห ใจสลายเลยอะดิ โอ้ โอเค ได้แค่นี้ก็โอเคละ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดกัน แต่ตอนนี้ก็ต้องกดท้าไว้ก่อน ไปเลย โห เน็ตช้าซะด้วย แต่ก็ดีนะได้ลุ้น รอดู รอดู เอาไหมครับ จังหวะนี้ได้เปล่า ได้หรือเปล่า จังหวะนี้ โอ้โห ห้าไม่มา เอาจริง ถ้าห้ามานี่สวยเลยนะ ห้าสิบแปดเพชรเลย ชีวิตนี้ ได้หรือเปล่าครับ จังหวะนี้ โอ้โห อย่างน้อยก็ได้คูณสองนั้นถือว่าได้ได้ดีละ เออ ก็เหลือห้าสิบแปดเพชรก็จะมาสุ่มสิบห้าเลยนะ เขาเรียกว่ายังยังมีหวังอยู่ เอาจริง ยังมีหวังอยู่ โอ้จะได้ไม่ถามจริง อันเดียว ถ้ามันคูณห้ามันก็คงดีนะจริง แต่มันได้แค่หนึ่งอ่ะทุกคน โอเคก็สภาพก็อย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะทุกคนเราก็ได้กลับไปเติมมาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองอีกสูตรหนึ่งนะ นั่นก็คือแบบ ไปอยู่กับเพื่อนนะ แล้วก็แบบสุ่มเลยไม่รีรอนะเอาจริง อย่าไปสุ่มกันเลยนะ โอ้จะมีหวังไหมแต่ว่าแบบมีเพื่อนเยอะก็ปลอดภัย โอ้ได้รับปิดด้วยว่ะ ถือว่าดีนะ Free Fire ถือว่าดีอยู่ แต่เสียดายนิดนึงคือแม่งแพงเกินบางทีเพชรแม่งแพงเกิน เดี๋ยวก็จะลองสุ่มกัน ไม่รีรอเหมือนเดิมนะทุกคน กดด่วนนะครับ กดด่วนเลย ก็ ขออภัยกับ ยุงเนี่ยนะ ยุงเยอะนิดหน่อย เอาล่ะทุกคนลองสุ่มกันเลยนะ เอาจริงนะผมอยากได้คูณห้านะมันไม่ได้สักที อะไรของมันก็ไม่รู้ ผมผมแบบโอกาสผมน้อยมากเฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้คูณห้ามาแล้วเว้ย ยังไงได้เปล่าได้เปล่าขอคูณห้าอีกดี โอ้ก็ได้แค่อันเดียวนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็จะมาลองอีกครั้งนึงนะ เผื่อเราได้ไงทุกคน กดเลยนะ ได้หรือเปล่า คูณห้ามาหน่อยครับ โอ้ล็อกตู้เปล่าวะเนี่ย ไม่พี่คิดได้คูณห้าเปล่าไม่ได้นะ โอ้ย โอ้โห ได้แค่คูณสองก็ถือว่าดีละ โอเคก็ไม่พอก็ ไปอีกนะทุกคนไปอีกนะ ไปเติมอีก <laughs> โอเคทุกคนเราก็ได้กลับไปเติมมาแล้วนะร้อยเจ็ดสิบห้าเพชร เดี๋ยวเราก็จะไปรับอันนี้ก่อนนะ สะสมเพชรอะ ถ้าแบบเติมครบสองร้อยเพชรหรือหกร้อยเพชรอะเราก็จะได้รับเพชรนะ เดี๋ยวรับกันเลยนะห้าสิบเพชร ถือว่า free fire ก็ดีอยู่นะ เพราะว่าแบบยังให้ยังมีแบบเพชรให้เรารับอะเออ เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันนะ โอเคทุกคนเราก็ได้มาห้าสิบโทเค็นนะ เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเพราะว่าเราต้องการอีกสิบโทเค็นนะ แบบผมต้องการให้ห้ามานะ แต่ห้าไม่มาสักที โอ้ห้ามาหน่อยเฮ้ยบางทีอะ ผมเงียบกริบเลยห้าผม มันมาแค่ไหนเอาไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้สิบโทเค็นอ่ะเออ เรียบร้อยได้มาแล้ว เราก็จะไปแลกกันเลยนะทุกคน ปึ๊บอือหือเรียบร้อยสุดยอดไปเลยได้มาละเป็นไง เดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมกันนะว่ามันจะเป็นยังไงกัน ไปดูในเกมกันเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเราก็อยู่ในเกมมาแล้วนะ ดูนะทุกคนผมจะทำให้ดูกดท่าทาง เดี๋ยวดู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 โคตรชอบอ่ะทุกคนดู หลบกระสุนได้นะไอ้ท่าเนี่ย นี่เป็นไง อันนี้โหดจริงท่านี้แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ ก็ เดี๋ยวผมก็จะมารวมยอดกันเลยนะว่าที่สุ่มไปทั้งหมดนี้เราสุ่มไปเท่าไหร่นะทุกคน เดี๋ยวไปดูยอดกันเลยนะ โอเคนะทุกคนเราก็ได้ไปคำนวณเลขมาเรียบร้อยนะ กับเพชรอะที่ผมใช้ไป มูลค่าที่จะได้ท่านี้มาก็คือ สองร้อยห้าสิบ บาท เอาจริงนะสองร้อยห้าสิบ ถือว่าแม่งแพงนะเอาจริงนะ แต่บางคนก็อาจจะไม่แพงนะแต่สำหรับเด็กที่แบบ ไม่ได้ทำงานก็แพงโคตรๆเลยนะทุกคน ก็อยากให้ จี เอ็ม ก็ช่วยแบบ เพิ่มเพชรให้หน่อยเออแบบว่า ห้าสิบ บาทนี่จากที่ได้แบบร้อยเจ็ดสิบห้านี่ให้เพิ่มมาประมาณสัก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ก็ถือว่ายังดีอ่ะเออ ก็แค่เนี้ยเออก็รวมทั้งหมดก็ได้แค่เนี้ยทุกคน สองร้อยห้าสิบ นะ ถ้าใครอยากได้ท่าทางนั้นก็เตรียมตังค์เลยนะ สองร้อยห้าสิบ โอเค ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามผมด้วย บ๊ายบายนะทุกคน